ครับสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาลแม่กำลังนั่งปาดขนุนหนังนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ
อยู่อุ้ยมาด่าหนูเลย
ไหน
มาระบาดด่าอยู่ทางมา ระบาดด่า ใส่
อ่าไว้ที่นู่น
อยู่ทางไหนไม่ได้
บอกนั่นแหละดี ตัดแล้ว เดี๋ยว ทำเสร็จไม่พอใส่ถุงเสร็จ เดี๋ยวเราตัดมามัดเลยไง กวางตุ้งตัดมาให้แม่มัดตามเลย
เออเออปาดอันนี้ដាក់ថងអានេះរួចទៅ ចងពីរួចយកទៅអុយលើយអញបាន យកនេះជ្រុកគ្រូ
นั่นแหละ แล้วใส่ถุงอยู่ไปปอกขนุน
อยู่គ្របទៅអុយទៅងាមផងឲ្យគេលីង
ฮะ
គ្របទៅយកទៅអុយងាម
เอาใส่ไปไว้เดี๋ยวเอาไปให้ครูพวกพวก
เออ ครูគេដាក់ទឹកទៅលើប្រាប់ដាក់ទឹកខ្លះទៅ ទេមានណាស៊ីទេ ក៏ใส่น้ำใส่เกลือ น้ำแห้งมันก็สุด นายหาถุงมาให้แม่อันหนึ่งเลยแม่จะใส่เม็ดให้ ไม่ต้องเก็บ แกะใส่ถุงเลย เงี้ยเยอะติ้งใส่กรอกเอาเอาอันซีซีนะคน เออ ตุกขนมอันติ้ง กิซี กิซีบานไตแนงถึงอัน นี่ដាក់ទេ ទឹកមិនដាក់គ្រឿងទឹកទេ អូ เออไม่ต้องเก็บ
หอมนี่ใช่ไหม ฮะ
เจือจัง เจือช้อน
ธรรมดา มันมีอีกพันหนึ่งอะไรเปลือกเขียวๆหน่วยใหญ่นะอันนั้นไม่ค่อยมียางเท่าไหร่หรอก
ไม่ได้ไปอืดดูของน้อง
ผมไปดูแล้ว ไอ้มันแก่ก็เดินตัดมาใหม่เสียบเลย
ชื่อละ
เอาเก็บไว้เนาะ
มัน อารมณ์กินรู้ยังไง กินมันอยู่อ่ะเดินกินเดินรู้เดิน อะไรนะ
อืม
อืม ยากเลย
ลูกใครเนาะไม่ใครร่านังเหียนติ่งเนาะ
อืมมีแต่กลาง
เออ อันนั้นรูปได้ตี
กี่เออเด้งเพราะผมหนึ่งรวมเรียกเมียนสตางค์ไว้นะ
อืม นู่น
ใส่เสื้อสี
แล้วพอดี
เออ เจ็ดอย่าง ใส่เสื้อ อืม โอ้ มาไป
หน่วยล่างมันได้ก็เชิญได้แล้วมันเกะมันแกะตรงไหนก็ตัดลงมา
ฮะ
หน่วยทางล่างได้เชิญเชิญแล้วหมุน มันไม่ต้องตกไง มันสุกมันไม่มันไม่ได้สุกเกะไล่กันเลยเนาะ
อืม
ก็เหมือนตอนไอ้ที่เก็บไม่แม่ไหม ตัว นี่กลัวแต่นู่นแหละหน่วยทางบนนู่นนะแม่ หน่วยทางบนน่ะมันจะแก่ก่อน
แกก็เก็บเองเนาะ
เออถ้ามันแก่มันเริ่มมันเริ่มปลุปลุแล้วเออนั่นแหละเก็บ
ติดเลยต้องไว้ดอกอะไรมันจะจบ
อืม เดี๋ยวกระเตกระลอกมาอีกไอ้กระรอกกู กล้วยนี่ไม่ขนาดกล้วย
โอ้ยถ้าได้เวียดประมาณตู้ได้กี่ประมาณตู้เนาะ
โอ้ นี่หัวไหนวิ่งมาหลังบ้านนี่สามสายไฟเลยมันมาจากบ้านตะชวน โอ้วิ่งมาทางนี้แหละ
จะเมียประมาณตู้เวลาก็ดิ่ง
ไอ้สีขาวเออไอ้เทาๆก็มีไอ้ขาวก็มีโอ้ กราบสวัสดีครับผมอำนาจ เรืองไพศาลกดกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะถ่ายรูปใหม่นะครับสวัสดีครับ